กรมการพัฒนาชุมชน ร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคี ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การปฏิบัติตามกลไกการขับเคลื่อน สืบสานศาสตร์พระราชาเพื่อการปฏิรูปประเทศ โดยใช้หมู่บ้านเป็นฐานของการพัฒนา มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับทุกครัวเรือน โดยดำเนินการดังนี้ 1. สร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล แยกเป็นขนาดพื้นที่ 10 ไร่ และพื้นที่ 15 ไร่ และสร้างพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือน ขนาดพื้นที่ไม่เกิน 3 ไร่ต่อครัวเรือน สรุปผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ปี 2563 จังหวัดชัยภูมิ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นการพัฒนาผู้นำต้นแบบ และสร้างเครือข่ายผู้นำการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ รูปแบบประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จำนวน 28 แห่ง ปัจจุบันเดือนมกราคม 2564 จังหวัดชัยภูมิ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ไปแล้วจำนวน 2 กิจกรรม ดังนี้ ผลการดำเนินงานกิจกรรมที่ 1 ฝึกอบรมเพิ่มทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรม สู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล จังหวัดชัยภูมิมีกลุ่มเป้าหมายในการฝึกอบรมกิจกรรมที่ 1 จำนวน 263 คน ฝึกอบรมณศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เขาใหญ่พาโนรามาฟาร์ม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา กำหนดดำเนินการฝึกอบรมจำนวน 5 รุ่น ดำเนินการไปแล้ว 2 รุ่น จำนวน 69 คน คงเหลือ 3 รุ่น จำนวน 194 คน ต้องเลื่อนการฝึกอบรม เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมสร้างงานสร้างรายได้รายเดือนให้แก่เกษตรกร บัณฑิตจบใหม่ กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชน เดือนพฤศจิกายน 2563 จังหวัดชัยภูมิ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยภูมิ ดำเนินการเปิดรับสมัครและคัดเลือกบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นลูกจ้างเหมาบริการ ปฏิบัติภารกิจตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ดำเนินการปฐมนิเทศและจัดทำบันทึกข้อตกลงการจ้างงาน รวมทั้งสิ้น 102 ราย ปฏิบัติงานในพื้นที่ 10 อำเภอ ดังนี้ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอบ้านเข้า อำเภอแก้งคร้อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวระเว อำเภอบำเหน็จณรงค์ อำเภอจตุรัส อำเภอบ้านแท่น และอำเภอเนินสง่า
ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการเกษตรอยู่แล้วนะครับ ก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ หลักสูตรอบรมหลักกสิกรรมธรรมชาติ ผมก็ได้เข้าไปอบรม ก็ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนนะครับ จากที่เคยคิดว่ามีเงินแล้วจะมีความสุขจนวันหนึ่งผมได้เข้าไปศึกษาทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วความสุขไม่อยู่ที่เงิน 100% มันอยู่ที่ความพอเพียงในใจเราจริงๆ ในการบริหารจัดการพื้นที่ของแปลงนี้นะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับคือส่วนแรกก็คือพื้นที่โคกนะครับ พื้นที่โคกก็คือจะเป็นพื้นที่ส่วน ที่สูง ผมจะทำเป็นป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง ด้านบนคือปลูกทุกอย่างที่ตัวเองชอบกินนะครับสำหรับแปลงที่ตั้งของผมนี้นะครับ ก็เพิ่งเริ่มก็จะเป็นฐานการเรียนรู้ที่เราทำจริงใช้จริงนะครับ อย่างฐานคนมีน้ำยาก็จะมีการสอนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นทำน้ำยาล้างจานน้ำยาเนกประสงค์นะครับ สบู่ครีมอาบน้ำยาสระผม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แล้วก็จะมีฐานการทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำนะครับ ฐานคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่เล็กคลองไส้ไก่ใหญ่ ฐานนาทำนาแบบไม่ต้องไถทำนาโยนทำนาอินทรีย์ทำนาลักษณะขั้นบันได บริหารจัดการน้ำตั้งแต่การปล่อยแปลงแรกลงแปลง 2 แปลง 3 แปลง 4 แล้วก็ทำซุ้มผักนะครับ ซุ้มผักคะนาทองคำนะครับ แล้วก็จะเป็นฐานเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ มีปลูกข้าวในคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็อีกฐานหนึ่งก็คือต้องถือว่าเป็นฐานที่ ถือว่าเราถนัดที่สุดก็คือฐานเรื่องของไก่พื้นเมืองนะครับ ต้องบอกเลยว่า เป็นจุดคลายแมทเลยใครมาที่ฐานของเราต้องมาเรียนรู้เรื่องไก่พื้นเมืองนะครับ อีกฐานหนึงก็คือฐานบ่อกบอารมณ์ดีนะครับ เลี้ยงกบแบบไม่ต้องเลี้ยงนะครับที่นี่นะครับ ทำให้ผมได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วหัวใจของศาสตร์พระราชาจริงๆ คือการให้การแบ่งปันการพัฒนาคน เริ่มต้นก็มาเริ่มจากตัวเองนะครับ ตอนผมมาทำกสิกรรมตอนแรกเมล็ดพันธุ์ข้าวผมไม่ได้ซื้อ ต้นไม้ผมไม่ได้ซื้อ ทุกอย่างผมไม่ได้ซื้อ ชาวเครือข่ายมามอบให้หมดนะโอ้ผมบอกว่าอุ้ยสังคมแบบนี้มันก็มีเหรอนะครับ มันทำให้ผมหลงรักแล้วผมก็เข้าไปศึกษา การที่เราทำมันได้หลายๆอย่างกว่านั้นยิ่งที่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือสังคมของกสิกรรมมันเต็มไปด้วยสังคมแห่งการให้ เราต้องให้ก่อนที่เราจะเป็นผู้ได้นะครับ